35 ปีชีวิตในต่างแดน จิตสำนึกเสมอพ่อแม่แก่เฒ่า วันนี้ป่วยไม่สบายปางตาย อยากกลับไปไทยแต่ไม่กล้าที่จะบอกให้พ่อแม่รู้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ ความเจ็บปวดเนาะโรคภัยไข้เจ็บเนี่ย มันหนีไม่พ้นนะคะหัวอกของเมียฝรั่ง 35 ปีในต่างแดนที่ทุ่มเททั้งกายและใจ และเงินทองที่หาได้ให้กับครอบครัว ทดแทนคุณ ทดแทน ในสิ่งที่สองตายายนะคะต้องการแต่มันล้นเหลือนอกเหนือจากคำบุญคุณ ป่วยปางตายในวันนี้จะกลับบ้านไปก็ไม่กล้าที่จะบอก เพราะไม่มีเงินพอที่จะสนองกิเลสของพ่อแม่กิเลสนะคะของพ่อแม่เนาะ อายุ 80-90 ปี ยังไม่เคยให้คำดีให้กำลังใจไม่ผิด ไม่ได้ดังใจด่า ไม่ได้ดังใจ แช่งนะ ไม่เคยถามไถ่ว่าเป็นยังไง ขนาดครั้งสุดท้ายในชีวิตเนาะ เคยตัดและปล่อยวางไปแล้ว 6 เดือน รู้สึกโล่งขึ้น แต่ พี่เนาะเมียฝรั่งก็มาตรวจเจอว่าตัวเองเป็นโรคร้ายนะคะ บั้นปลายชีวิตไม่รู้จะถึงไหน ก็คิดจะอยากกลับมาคุยกับพ่อแม่ พอโทรไปคำแรกนะคะที่ลูกสาวบอกแม่หนูเป็นมะเร็งนะ ไม่รู้จะอยู่รอดไปถึงไหน พ่อกับแม่ไม่เคยถามว่าเป็นยังไง รักษาหรือยังดีขึ้นไหมแล้วหมอว่ายังไง ถามเพียงแค่ว่ามึงหายไปไหนมา นะคะ6 เดือนไม่สนใจ แล้ววันนี้ส่งเงินให้เท่าไหร่ นะความเจ็บปวดนี้ตอกย้ำพี่รู้นะจ๋าพี่รู้นะ พี่เพียงแค่มีความรู้สึกว่าเรา มารู้ตัวว่าเราป่วยนะพี่ไม่ได้กลัวที่จะตายเพราะความตายหนีไม่พ้นเพราะพี่ก็สุขภาพน็อกมานี่ก็เป็นปี2 ปีมาหลายสิ่งหลายอย่างมันอาจจะสะสมจากโรคเครียดโรคน้อยใจสารพัดกับสิ่งที่เจอกับครอบครัวมาตั้งแต่วัยเด็กไม่เคยได้รับความอบอุ่นแต่จิตสำนึกของพี่ได้คำสั่งสอนของป้า นะฮะว่าพ่อแม่ ทำไปเถอะ สิ่งดีเขาอยากได้อะไรให้เขาอยากได้อะไรให้ในมุมมองของคำเป็นไทยและสั่งสอนในจิตสำนึก พี่ผิดมากไหมจ๋าถ้าวันนี้พี่ให้ไม่ได้พี่ผิดมากไหมจ๋า พี่รู้สึกแย่จังเลยนะที่พูดถึงความรู้สึกนี้แต่ตอนนี้พี่แย่พี่น็อกพี่นอนพี่กินยานะคะสภาพตอนนี้ยิ่งต้องได้มารับรู้ว่า เราจะเป็นมะเร็งเราเป็นมะเร็ง มันยิ่งมีความรู้สึกที่โหยหา อยากหันหน้าเข้ามาหาคุยแต่พอรับสายปั๊บโอ้โหพังพังพดังพดังเข้ามานู่นนี่นั่นนี่นั่นนู่นนั่นไม่ได้ถามไถ่เลยว่าสภาพฉันจะรับไหวไหมพี่เจ็บปวดพี่จุกพี่ขอระบายความรู้สึกแบบนี้ใครเป็นกันบ้างนะคะเจ็บปวดเหลือเกินจะตัดก็ยากคำว่าบาปคาใจจิตสำนึกลึกๆอยู่ข้างในห่วงใยพ่อแม่พ่อแก่แล้วไม่อยากขึ้นชื่อ ไม่อยากได้ชื่อว่า เราทำผิดจนท่านเสียไป นะนี่คือเสียง วอนเสียงอาลัยความรู้สึกของคนคนหนึ่งที่มีความทุกข์ในหัวใจนะถามตัวเองว่าทำอะไรผิดมากมายทำไมถึงไม่เคยได้ความรักความห่วงใยจากพ่อแม่ตั้งแต่เด็กมา พี่ป้าน้าอาเลี้ยงมาพอโตมาชีวิต มีผัวฝรั่งก็คิดที่อยากจะทดแทนนะคะดูแลทุ่มเทสนองกิเลสมาเป็นเวลายาวนาน กิเลสนี่ยายจ๋าเป็นคนพูดเองนะคะ เป็นเวลายาวนานแล้ววันนี้ถ้าพี่ตัด พี่จะเป็นลูกเนรคุณไหม นะ ตัดเวรตัดกรรม ยายจ๋าขอบอกตรงๆในมุมของยายจ๋านะตัดได้ด้วยตัวเอง ยิ่งถ้าเกิดพ่อแม่เราไม่ลำบากมีทุกอย่างที่เราสรรสร้างให้ที่พี่สรรสร้างให้มา35 ปี มีบ้านเช่ามีที่มีทางมีนู่นมีนี่มีนั่นแค่เพียงเราไม่ส่งเงินเพียงคนเดียวมันไม่ได้ไปทำให้เขาลำบากเลยถึงแม้เขาไม่ได้เขาแช่งเขาด่าเขาก็แช่งด่ามาเนี่ยทั้งชีวิต นะคะจริงๆทั้งชีวิตและเราก็มานั่งคิดเอาคำแช่งคำด่าย้ำซ้ำตัวเองจนตัวเองเป็นโรคเครียดจนตัวเองต้องมาเจ็บป่วยเพราะตัวเองไม่ได้พลังกำลังใจตัวเองคิดว่าทำไมต้องเกิดแบบนี้ยายจ๋าอยากฝากบอกพี่และทุกๆคนถ้ามีความรู้สึกว่าเราไม่ได้กำลังใจจากพ่อแม่หรือจากคนที่เรารักหรือคนที่เราให้วันนี้เวลาที่เหลือของเราควรถอยหลังมารักตัวเองควรถอยหลังมาให้กับตัวเอง ทำไมยายจ๋าถามทุกคนเลยนะว่า ให้กับทุกๆคนได้ ช่วยเหลือทุกคนได้แต่หัวใจตัวเองเนี่ย ทำไมไม่ถอยหลังมา ช่วยเหลือหัวใจตัวเองให้กำลังใจตัวเองด้วยตัวเองเพราะเราไม่ได้จากใคร นะคะ เข้มแข็งรักตัวเอง เลิกได้แล้วนะทดแทนคุณบุญคุณหรือกิเลสทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย นะเราไม่ได้เอาพ่อแม่ไปทิ้งไว้ข้างทางหนึ่งการที่เราจะบาปนะเป็นลูกเนี่ยคือเราทอดทิ้งพ่อแม่ไม่ได้ช่วยเหลือมาเลยทั้งชีวิตสองยังสร้างปัญหาให้กับพ่อแม่ตลอดโดยไม่คิดว่าพ่อแม่จะลำบากไหมสามนะคะ ชีวิตพ่อแม่เนี่ยไม่เคยสบายเลยแต่เราเลิศเราเชิดเราคุยเราโม้เราอวดคนอื่นได้อันเนี้ยบาป แต่พี่นะ และก็ FC เมียฝรั่งหลายๆท่านเนี่ย คนหนึ่ง 35 ปี คนหนึ่ง 17 ปี คนหนึ่งกี่ปีนะ ยายจ๋าย้ำเสมอการทดแทนคุณพ่อแม่ เพียงแค่ทำเท่าที่เราทำไหว ทำแค่มีกินมีอยู่มีใช้ ไม่ได้มีสนองกิเลสอวดโอ้ โชว์ชาวบ้าน นะ นะ เพื่อที่โอ้ลูกฉันได้ผัวฝรั่ง นะ อยากได้อะไรแจกได้อย่างนั้นมันไม่ใช่ ถ้าเรามีแรงพลังสูงที่ทำได้โอเคทำไปนั่นคือความสุขเช่นกัน แต่ถ้าเราทำไม่ได้ เราก็ต้องถอยหลังมาเซฟเป็นตัวของตัวเอง และหนึ่งสิ่งนะคะ ความรู้สึกผิดของพี่เขาเนี่ยว่า ชีวิตพี่ไม่รู้จะไปถึงไหน พี่ก็อยากทำดีที่สุด แต่พอเราเริ่มจะทำ มันไม่มีวันพอ มันมีแต่พลังเข้ามาแต่สิ่งแย่ๆยายจ๋าก็เลยบอกว่าดีแล้วพี่ที่พี่ลองอีกครั้งเพราะหยุดไป6 เดือนมาลองอีกครั้งนะมาลองอีกครั้งเนาะ แล้วได้เห็นชัดว่าเขาไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเขามีแต่แช่งมีแต่ด่าแล้วมีแต่ได้เพิ่มในมุมของเขาเขาคิดว่าเขาทำถูกไม่มีผิดต่อไปนี้เราก็ควรตัดใจแบบร้อยทั้งร้อยเพื่อเอาหัวใจมารักษากายใจตัวเองนะให้ดีให้แข็งแรงให้เข้มแข็งให้มีพลังปาฏิหาริย์เพื่อตัวเองได้มีอายุยืนยาวไปอีกสักนิด ชีวิตตัดสินใจไปอยู่เมืองไทยแล้วเลือกไปซื้อบ้านอยู่ไกลๆไปอยู่กันระหว่างสองคนผัวเมียเนาะฝรั่งกับตัวเองเนี่ยถูกแล้วเพราะความรู้สึกของพี่หนึ่งการที่เราจะถอยหลังกลับไปอยู่เมืองไทยแล้วเดินไปหาพ่อแม่กราบนะขอโทษขออโหสิทำได้แค่นี้ถ้าเราเข้มแข็งพอเดินไปแล้วทำและเดินออกเลยไม่จำเป็นนะคะในความรู้สึกว่าถ้าเราเข้มแข็งไม่พอการที่จะไปเจอเขาหรือให้เขารู้ว่าเราไปอยู่เมืองไทยนะให้เขารู้ว่าเราไปอยู่เมืองไทยแล้วเขามาหาแล้วเราไม่มีให้เขาแล้วเขาจะมาด่ามาแช่งนะ มาทำในสิ่งที่เราเคยเจอมาก่อนตัดปัญหาจบไปเงียบๆอยู่คนเดียว นะคิดว่าเราอยู่เมืองนอกเลยต่างแดน นะ ชีวิตที่เหลือเนี่ยวางแผนชีวิตหรือ ใช้ชีวิตเพื่อตัวเองและสามีไอ้ฝรั่งคนเนี้ยไอ้คนที่ยืนข้างๆเนี่ยไอ้คนที่ดูแลยามเจ็บป่วยเนี่ยไอ้คนที่ไม่เคยทอดทิ้งเนี่ยนะมีความสุขแค่สองคนได้แล้ว ถึงแม้เราไม่ส่งถึงแม้เราไม่โทรถึงแม้เราไม่คุยเขามีบ้านมีเงินเดือนมีนู่นมีนี่มีนั่นสมบัติน่ะ ถ้าอยากพูดให้โล่งใจ ให้บอกไปเลยว่าถ้าลำบากก็ขายเลยสมบัตินะในเมื่อไม่ห่วงให้ลูกให้เต้าอยู่แล้วรักษาและใช้ไปให้หมดกับตัวเองเลยจะได้ไม่ต้องมาห่วงทีหลังเพราะเราก็ไม่มีความสามารถที่ให้แล้วพูดไปตรงๆถึงพี่จะทิ้ง แม่พ่อนะเขาก็ไม่ได้ลำบากสิ่งที่เขากอบโกยคือกิเลสล้วนๆสองตายายแข่งกันกลัวเมียได้เยอะกลัวพ่อได้เยอะเอา แข่งกันในทางที่ผิดทั้งคู่ วัย90 80 90ขอโทษขออภัยต้องใช้ข้อนี้นะจะอยู่ไปได้อีกนานแค่ไหน จริงอยู่คำพูดว่า ตายไปเอาไปไม่ได้ แล้วกอดโกยความสุขการได้ผานลูก เอาไปสนองกิเลสกับคนอื่น มันถูกต้องแล้วเหรอลูกวัยเกษียณ60กว่า จะตายมาลำมาล่อเพราะเป็นโรคร้ายก่อนพ่อแม่เนี่ย เพราะหนึ่งความเครียดสองสะสมนะ ความทุกข์ความคิดทำงานลากสังขารเพื่อที่จะทดแทนคุณเพื่อที่จะให้พ่อแม่มีความสุขอยากได้ในสิ่งที่ต้องการยายจ๋าฟังนี่โอ้โห ทำไมพี่ถึงมีจิตสำนึกที่ ลึกซึ้งก้นบึ้งในหัวใจเลยว่า หอให้ทั้งตัว นึกแต่คำดีๆสิ่งดีๆทำได้เพื่อ นะคะคำว่าพ่อแม่แต่สิ่งที่ได้รับ ทำไมหัวอกของท่านทั้งคู่ไม่มีความรู้สึกกับลูกของท่านเลยนะคะเนี่ยเคสเนี้ยบอกเลยยายจ๋าเนี่ยกอดแม่ได้เต็มใจขอบคุณขอบคุณเรื่องทะเลาะหรือเรื่องคุยเป็นเรื่องธรรมดายายจ๋าเป็นคนที่ไม่หลอกคนแก่ไม่ได้คือไม่ให้นะคะไม่ได้ก็คือพูดไปเลยเนาะถ้าสิ่งได้ยายจ๋าก็โอเคอยู่ในอัตราที่ยายจ๋าไม่เบียดเบียนตัวเองที่จะทำให้แม่มีความสุขเพราะ พ่อแม่ไม่ได้มีเราเพียงคนเดียวถ้า ถึงแม้พ่อแม่นะเบียดเบียนเราไปให้พี่ให้น้องก็ยังเป็นอีกจุดหนึ่งที่เราก็ต้องคิดและรอบคอบให้มากนะแต่นี่ครอบครัวนี้ ชีวิตของพี่เขาพ่อแม่ชอบอวดชอบโอ้โชว์ชาวบ้าน พี่น้องญาติโกลูกหลานไม่เอา นะฮะ อันนี้เจ็บปวด เจ็บปวดจริงๆหัวใจทำด้วยอะไรนี่คือเจ้ากรรมนายเวรที่จริงเหรอ ตัวจริงเหรอนะคะแต่เราก็ปลดปล่อยได้เอาจริงๆนะยายจ๋าบอกเลยว่าปลดกรรมปลดแอกนะปลดปล่อยด้วยตัวเราก็คือปล่อยวางปล่อยวางแบบไม่ต้องคิดผิดรู้สึกผิด เพราะเขาไม่ลำบาก นะสิ่งที่อยู่ตรงหน้าก็รู้ๆทั้งรู้ ว่าเขาไม่ได้ลำบากเขาต้องการเพื่อเสริมกิเลส อวดโชว์แต่แรงหาของเราน่ะมันหมดแล้ว แรงที่เหลือควรถนอมสังขาร ตัวเอง ที่เหลือให้มีความสุขและยืดเวลาให้กับชีวิตเราถึงแม้60กว่าเกษียณเนี่ย เราจะไปสักแค่ไหนแล้วโรคร้ายที่มันเล้าลุมขึ้นมาแล้วเรายิ่งมานั่งคิดนั่งเครียด นั่ง พินิจพิจารณาว่าทำไมอะไรอยู่กับสองตายายนี้ ตาย มีแต่ตายนับวันถอยหลังตาย แต่ถ้าเราปล่อยวาง ชีวิตเขา เขาไม่ลำบาก ถ้าเขาลำบากจริง เดี๋ยวเขาก็ขายสมบัติที่เราสร้างมาให้เขากินไป เราขอถอยเถอะ ปีกอะไรนะ ถอยปลีกวิเวก ไปอยู่เมืองไทยก็ขอไปอยู่คนเดียวอย่างเงียบๆกับผัวมีความสุข แค่ถึงวันตายของตัวเอง แค่นั้นพอ บอกเลยถึงแม้ตายไม่ได้ไปเผาก็ไม่บาป เพราะมันสุดของที่สุด อย่าคิดล่วงหน้า อย่าคิดไปไกล อย่าเอาแต่ความคิดดีๆ ในมุมที่เขาให้เขาพอใจมาทำร้ายตัวเองอีกต่อไปเลย พี่เอ๋ย จริงๆ รักตัวเองเถอะ ตั้งสติเถอะ วันนี้เราเหลือตัวคนเดียวแล้วนะ ที่ฟังๆ นะคะ รักตัวเองเถอะ สังขารข้างในเราไม่รู้ว่าทรุดไปถึงไหน แล้วโรคภัยไข้เจ็บที่มันลุกลามเราอยู่ตรงนี้ เราต้องการพลังกำลังใจที่มันออกมาจากข้างในนะ คนเราอย่าลืมนะ เวลาเครียดหรือเวลาพูดอย่างเงี้ย เลือดลมเรารู้สึกอึกอักอึกอักข้างในร้อนผุบผับผุบผับ อันเนี้ยไม่ดีแก่ตัวเองนะคะ เหมือนไอ้ยายจ๋าขึ้นอยู่ตอนเนี้ย ไม่ดีแก่ตัวเอง มันเป็นกรดดันกรดเลือดกรดลมของตัวเอง เพราะฉะนั้น <sighs> ตายเป็นตาย วันนี้ฉันจะทำให้ตัวเองมีความสุขเหมือนวันสุดท้ายในทุกๆวัน ฉันจะปล่อยวาง เพราะว่าพ่อแม่พี่น้องฉันช่วยมา 35 ปีแล้ว ตอนเนี้ยฉันแย่ ฉันไม่ได้อะไรจากใคร ฉันก็ขอทำเพื่อตัวเอง จนถึงวันสุดท้ายเถิดนะ สุดท้ายนี้ยายจ๋าก็ขอให้พี่เขาเนาะ คิดได้ปล่อยวางเป็น รักษากายใจ แล้วมีสุขภาพที่ดีขึ้นเพื่อมาโต้ต่อต้านนะคะ สู้กับโรคร้ายอยู่ในตัวของตัวเองเนาะ ก็ขอให้ทุกคนหมดทุกข์หมดโศก หมดโรคหมดภัยเนาะ เสนียดจังไรปัดเป่าไปให้ไกลพี่น้อง ไปไกลๆโลด เฮ้ย ขออยู่คนเดียว บ่มีผู้ใดก็เหอะนะ ไป เว้าละโมโห